ป้ายุ้ยเอาเย็นตาโฟชามหนึ่งค่ะ
ไปนั่งรอ
เราต้องจดไหมอะคะ
จะจดทำไม ป้าอายุเยอะละสายตาก็ไม่ดีอ่านก็ไม่ออกไม่ต้องจดไปนั่งรอเดี๋ยวค่อยถาม
ค่ะ
โอ้ป้ายุ้ยไม่ลากใส่หัวผมเลยอะ
จะกินไหม
กระแทกอะไรขนาดนั้นน่ะ
ป้าสั่งได้ยังอะหิวแล้วเนี่ย
จะกินอะไรว่ามา
เอาเส้นใหญ่โฟเผ็ดมากๆเผ็ดแบบแสบตูดไปเลยป้ายุ้ย
เคยกินหรือไง
ไม่เคยอะแต่ว่าหนูชอบกินเผ็ด
มันเผ็ดมากนะฉันเตือนแล้วนะ
ๆโอ้นั่นแหละป้า ตามนั้นแหละ
ป้าขอน้ำแก้วดิ
น้ำอยู่นู่น ไปตักเอาเอง อยู่คนเดียวไม่เห็นหรือไง ได้แล้ว
เอาป้าทำไมป้าไม่เสิร์ฟให้อ่ะ
มาเอาเอง
โหที่ผู้ชายทำให้เลย
ฉันเป็นคนขายไม่ได้เป็นคนเสิร์ฟ คนต่อไปเอาอะไร ตอนโน้นน่ะ
อืม เผ็ดมากป้ายุ้ยป้ายุ้ยทำยังไงให้มันเผ็ดขนาดนี้เนี่ย
สั่งแสบตูดไม่ใช่เหรอ
โหเผ็ดขนาดเนี้ยใครมันจะไปกินได้ปากพังพอดีแสบกระเพาะพอดีอ่ะไม่กินเหล้า
อาจ่ายตังค์ด้วย
ไม่
ใช้ไม่ได้เลยก็สั่งแสบตูดมันก็ต้องเผ็ดอย่างนี้สิเตือนแล้วไม่ฟังไอ้หนูคนนี้วันหลังอย่ามากินนะร้านฉันขายเย็นตาโฟบอกอยู่แล้วเมนูก็บอกว่าแสบปากแสบคอแสบตูดสั่งก็สั่งไม่เป็น
ป้าเก็บตังค์
40
เอามาเก็บตังค์ดิ
มาจ่ายที่นี่สิ ไม่เห็นเหรอไงว่าอยู่คนเดียวอ่ะ
โอ้ อ่า
ยืนบื้อทำไม เอาชามไปเก็บ
ฮะ เอาชามไปเก็บด้วยเหรอ
ทำไม ก็ฉันบอกว่าฉันอยู่คนเดียวโต๊ะนู้นเขารอก๋วยเตี๋ยวอยู่
ป้า ถ้าร้านป้าไม่อร่อยนะผมว่าไม่กินหรอกอะไรเนี่ยให้ลูกค้าเก็บชามด้วย
ฉันก็ไม่ได้งอให้กิน
คุณป้าคะ หนูเอาเย็นตาโฟเส้นเล็กไม่ใส่ถั่วนะคะ
ทำไม่เป็น สั่งเล็กโฟก็จบ
ส่วนของหนูเอาเล็กโฟเผ็ดแบบเนอร์สลี่ค่ะ
เนสลงเนสลี่อะไร ฉันไม่รู้จัก
รอเล่นค่ะ เอาแบบความเผ็ดแบบแสบปากก็พอแล้วกันค่ะ
ฉันเป็นเพื่อนเหรอ
แสบค่ะ
ตกลงจะเอาแสบอะไร
แสบปากค่ะ
ก็แค่นั้นแหละ
ฉันว่านะ ปากแม่ค้าน่าจะเผ็ดกว่าพริกอีก
แต่ป้าร้านเนี้ยปากคือแบบ แซ่บ
โอ้ใช่แซ่บมาก ได้ยินมานะ ว่าปากเขาแซ่บมาก อยากลองให้เขาด่าสักทีนึงอะ
ลองไปแย่
ไปดิ ลองดิ ลองดิ นี่มาแล้วเย็นตาโฟป้ายุ้ย มีเรื่องระดับความแสบด้วย เอาแสบอะไรดี มีปากพุงไส้ตูด
พี่เนี่ยก็เอาตูดไปเลย
ไม่เอา ป้าสั่งหน่อยครับ เอาตูดผสมไส้แล้วกัน ผมอยากกินสองอย่างพร้อมกัน
ตูดผสมไส้ไม่มี จะตูดก็ตูด จะไส้ก็ไส้ ฉันทำไม่เป็นหรอก
งั้นเอาพุงก็แล้วกันนะคะ
ผมเอา4อันผสมกันหมดเลยแล้วกันครับ อยากลองชิม
ไอ้หนู ก็บอกไม่มี ไม่ทำให้ ออกไปเลย ไม่ต้องกิน
โอ้โดนด่าแล้ว ไม่กินละปะ
จริงไปดิ เอาไม่กิน
เอากินกินกินก็ได้กินก็ได้นั้นเอาตูดมา2จานก็ได้ครับ แต่ผมเอาเส้นผสมนะ เอาเส้นเล็กกับเส้นใหญ่ผสมกัน แล้วก็น้ำขอขลุกขลิกครับไม่เอาเยอะนิดเดียวพอ
จะแดกไหม
โอ้ยหมายโอ้ my god โอ้ my god กินครับกินเอา
กูไม่ทำ
อุ้ยอุ้ยเอาเส้นเล็กแล้วกันครับ
จะกินไหม จะกินก็สั่ง ไม่กินก็ออกไป เกะกะคนอื่น
เส้นเล็ก
เอาใหญ่โฟ
ใหญ่ใหญ่โฟอะไร
ใหญ่
แสบปาก
แสบปาก
เล็กสองครับ
ค่ะ
เส้นเล็ก
เส้นเล็ก
พุงกับตูดครับผมเอาตูด ขอเผ็ดเผ็ด
ขอใส่ลูกชิ้นเยอะ
เดี๋ยว ไม่ได้ถาม เส้นอะไร
เปลี่ยนเป็น
เอาเส้นเล็กค่ะ
ไม่ได้ถามเส้นอะไร
เส้นใหญ่ครับ
เส้นเล็กเส้นใหญ่ก็แค่นั้นแหละ
ลูกชิ้นเยอะๆนะครับ
พิเศษแล้วกัน
เอาเลือดก้อนเดียวค่ะ
แสบปากแสบพุงแสบตูดมาเอาของ
เผ็ดมาก
อร่อยเนาะ
อร่อยแต่เผ็ดมาก อร่อยมาก
เย็นตาโฟ ป้ายุ้ย แม่ค้าจ๊ะที่ร้านนี้ขายแต่เย็นตาโฟเหรอจ๊ะ
มีป้ายอ่านเอา จะสั่งไม่สั่ง
มีเมนูไหมจ๊ะ
เร็ว
งั้น ฉันเอาเส้นใหญ่เย็นตาโฟแสบพุงแล้วกันนะ เอางี้ขอน้ำเยอะๆนะจ๊ะ
น้ำเยอะๆไม่มี จะกินก๋วยเตี๋ยวน้ำไปกินร้านอื่นร้านนี้ไม่ขาย
นี่แม่ค้าฉันสั่งเย็นตาโฟใส่น้ำเยอะๆแม่ค้าก็แค่ใส่น้ำเยอะๆให้ฉันแค่นั้นเองไม่เห็นต้องพูดอะไรเยอะขนาดนี้เลย ฉันน่ะไม่ได้มาขอกินฟรีนะฉันเสียเงินนะ
แต่ฉันทำไม่เป็นน้ำเยอะๆอ่ะ
แม่ค้านี่ยังไงนะไปกินรังแตนมาจากไหนมาใส่อารมณ์มากับลูกค้าเนี่ยมันใช้ได้เหรอพูดอย่างเงี้ยอยากมีเรื่องไงฮะ
เรื่องของฉัน
ฮะ
จะไม่กินก็ออกไป
จะขายไหม
ฉันไม่ขายเว้ย
พูดอย่างเงี้ยอยากมีเรื่องไง
อุ้ยมีมวยแล้วมีมวยแล้ว อุ้ยซัดเลยป้าซัดเลยซัดเลยกำลังมันเลยเนี่ยป้าเอาเลยเอาเลยเอาเลยป้า
ไป
มัดขวามัดซ้าย
เอาเลยป้าเอาเลย
ฉันก็ไม่ได้อยากกินหรอกแม่ค้าอย่างเงี้ยไปกินรังแตนมาจากไหนก็ไม่รู้ไอ้แสบอะไรเนี่ยฉันไม่อยากกินนั่นแหละ
ก็ฉันจะขายแบบเนี้ย มันเรื่องของฉัน
พูดอย่างเงี้ยอยากมีเรื่องเหรอฮะ
อย่ามีเรื่องเข้ามา
ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ
ฉันก็ไม่ได้กลัวนะ
แม่ค้าอะไรปากขนาดเนี้ยบ้าหรือเปล่า
ฉันขายของนะ
เนี่ยป้านะเขาก็ทำเผ็ดเกิน ป้ายุ้ยอ่ะ คนเขาก็กินไม่ได้ดิป้ายุ้ย
ก็เมนูมันมีตั้งแสบหลายอย่าง
คุณป้าใจเย็นก่อนนะคะ คือพอดีป้ายุ้ยเขาเป็นแบบนี้อยู่แล้วค่ะ ใครๆเขาก็รู้กันค่ะ
เป็นแบบนี้เหรอแต่มันไม่ได้หมายความว่าลูกค้าทุกคนน่ะจะต้องทนพฤติกรรมแม่ค้าแบบนี้นี่
ก็ถ้าติดว่ามัน
เอกลักษณ์ของฉัน
คุณป้าคะ คุณป้าอย่ามองป้ายุ้ยที่ภายนอกสิคะ อาหารเขาอร่อยนะคะ ลองกินดูก่อนไหมคะ
ฉันขายเอกลักษณ์ฉันไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียว ถ้าจะกินเย็นตาโฟโน่นไปกินร้านทั่วๆไปถ้าจะกินร้านฉันเอกลักษณ์ฉันเป็นแบบนี้ก็ต้องอายุถือตามนี้ จะกินไหม
เออเอามาลองชามหนึ่งฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเอกลักษณ์เนี่ยอาหารมันจะอร่อยสักแค่ไหนเอามาเลย
เส้นอะไร
เส้นใหญ่เย็นตาโฟ
แสบอะไรล่ะ
แสบตูดไปเลย
เดี๋ยวฉันจะทำให้มันแสบตูดจริงๆเลย ปกติไม่ได้เสิร์ฟให้ใครนะ
ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะอร่อยแค่ไหน อยากจะรู้นักจะอร่อยเหมือนปากไหม เผ็ดได้ใจจริงๆ โอ้ย อร่อยจริง โอ้ย เผ็ดซีดซ่าดเลย เก็บตังค์ด้วยจ้า
40กินสักเกลี้ยงเลย
เจยุ้ย ยังไงฉันก็ขอโทษเจยุ้ยด้วยนะ ไอ้ฉันน่ะก็ลืมไปว่าร้านค้าแต่ละร้านน่ะ แม่ค้าเขาก็มี character เป็นของตัวเขาเอง แต่ก็นิดนึงอะนะฉันก็รับไม่ได้นิดนึง
ฉันก็ขอโทษเหมือนกัน ที่พูดจาไม่ดีแต่คนแถวเนี้ยเขาก็รู้อยู่แล้วว่าอันนี้มันเป็น character แม่ค้าเขาไม่ถือสาฉันกันหรอก
ป้ายุ้ย
อยู่ทางนี้
ป้าจ๋าวันนี้ฉันเอาเล็กเย็นตาโฟเผ็ดแสบปากพอนะ
จ้ะ
คราวที่แล้วเดี๋ยวนะเมื่อกี้พูดเพราะ โอ้โห ถูกตกปะเนี่ย
นี่ลูก20 บาทค่ะ
นี่ค่ะ
จ้ะ
แถมถุงนึงใช่ไหมคะ
อุ้ยป้าแถมไม่ได้หนู หนู หนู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 
อะไร
ขอป้าเถอะ20 บาทเองลูก
มีแต่ผักแค่นี้ก็แถมไปเถอะป้า
แถมไม่ได้หนูเห็นใจป้าเถอะลูกนะ นะ
งั้นไม่ซื้อแล้วเอาคืนไป
หนู แกงไหมจ๊ะ กับข้าวไหม แกงไหมจ๊ะ ป้าเอาแกงไหมคะ ค่ะ กับข้าวไหมจ๊ะ ร้อนมากเลย กับข้าวไหมจ๊ะ แกงถุงไหมจ๊ะ ขายได้แค่นี้เอง แล้วมันจะพอจ่ายค่าเทอมหนุ่มมันไหมวะเนี่ย กับข้าวไหมจ๊ะ กับข้าวไหมจ๊ะ
กับข้าวจ้า กับข้าวไหม
เอ้า นั่นมันไอ้ลูกแม่ค้านี่หว่า เฮ้ยไปไหนมาวะไอ้ลูกแม่ค้า
คำก็ลูกแม่ค้าสองคำก็ลูกแม่ค้าลูกแม่ค้ามันหนักหัวแกหรือไงวะ
อ้าวคู่แบบนี้มันก็สวยสิวะเอาไงวะเฮ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย อันนี้เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย
หนุ่ม หนุ่มเอ้ย หนุ่มลูก
หนุ่ม นี่น่าไปโดนอะไรมาเนี่ยอย่าบอกนะว่าไปชกต่อยมาอีกอ่ะ แล้วทำไมวันนี้ไม่ไปโรงเรียน
ก็ที่โรงเรียนมันทวงแต่ค่าเทอม ผมเลยต้องโดดเรียนออกมาเนี่ย ไปเจอไอ้พวกนักเลงหัวไม้มาก็เลย ต่อยกันนิดหน่อยอ่ะ มันก็เป็นเพราะแม่แหละเงินค่าเทอมแค่ไม่กี่หมื่นยังหาให้ผมไม่ได้เลยอ่ะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมไม่ไปโรงเรียนแล้วนะ
หนุ่ม แต่ค่าเทอมมันเป็นหน้าที่ของแม่หาไหม แกมีหน้าที่ไปโรงเรียนแกก็ต้องไปโรงเรียนไหม
เฮ้ยคุณครู
ป้าครับ
คุณครู สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยุ่งอยู่ไหมครับเนี่ย
ไม่ยุ่งจ้า คุณครูมีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
พอดีวันนี้คุณครูมีเรื่องจะแจ้งอะครับ
คุณครูจะมาทวงค่าเทอมหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับคุณแม่พอดีว่าเป็นเรื่องของหนุ่มอะครับ
ค่ะหนุ่มมันทำไมเหรอคะคุณครู
<sighs> หนุ่มก็ยังเกเรไม่ยอมไปเรียนเหมือนเดิมอะครับคุณแม่ ก็เลยอยากจะให้คุณแม่อะบอกหนุ่มให้ไปเรียนหน่อยครับ แล้วยิ่งช่วงนี้ครับม.6 เทอมปลายแล้วผมกลัวหนุ่มอะจะเรียนไม่ทันเพื่อนเดี๋ยวจะต้องสอบเข้ามหาลัยอีกนะครับคุณแม่
จริงๆแล้วอ่ะ มันไม่ใช่ความผิดของหนุ่มมันหรอกค่ะ มันเป็นความผิดของแม่เอง แม่ ยังหาเงินจ่ายค่าเทอมไม่ได้เลยค่ะคุณครู
งั้นเอาเป็นว่า เดี๋ยวถ้าหนุ่มไปโรงเรียนอ่ะเดี๋ยวผมจะช่วยดูหนุ่มอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวเรื่องเงินถ้าขาดอะไรเดี๋ยวถ้าผมช่วยได้ผมจะช่วยนะครับคุณแม่
ขอบคุณคุณครูมากเลยนะคะ
ครับ ขอให้หนุ่มแกไปเรียนนะครับเพราะว่ามันเทอมสุดท้ายแล้วครับอีกนิดเดียวเองครับคุณแม่
ได้ค่ะคุณครูเดี๋ยวยังไงแล้วแม่จะบอกกับหนุ่มนะคะ
ได้ครับผมฝากด้วยนะครับแม่
ขอบคุณจริงๆค่ะคุณครูขอบคุณจริงๆค่ะ
ครับงั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับไม่รบกวนคุณแม่นะครับ ครับแม่สวัสดีครับ
ค่ะ กับข้าวจ้า กับข้าวไหมจ้า ป้าจ๋า ฉันว่า ฉันจะขอแลกข้าวสารเนี่ยกับแกงได้ไหมจ๊ะป้า
ไม่ได้ ไม่ได้ไป ออกจากร้านไป ไม่ได้ไม่ได้
จ้า จ้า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 
ป้าครับ
คุณครูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณป้ามาทำอะไรครับเนี่ย
พอดีว่าวันนี้ ป้าขายกับข้าวไม่ดีเลยอะค่ะ ป้าก็เลยตั้งใจว่าอยากจะเอา กับข้าวเนี่ยแลกกับข้าวสารพอดี ข้าวสารที่บ้านมันหมดแล้วอะ แต่ ป้าเจ้าของร้านเขาก็ไล่ป้า
งั้น คุณป้าไปเลยครับเดี๋ยวผมจ่ายให้ครับป้า
จะดีเหรอคะคุณครู
ครับรับไปเลยครับไม่เป็นไรครับแค่ข้าวสารเอง
ขอบคุณนะคะคุณครู
ครับผมไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ยังไงรบกวนคุณครูฝากตามให้หนุ่มมาเรียนด้วยนะครับ
ค่ะคุณครู
โอเคนะครับป้า เดินดีๆนะครับป้า ครับ
กับข้าวจ้ากับข้าว
โจทย์ข้อนี้มันเหมือนกับข้อที่แล้วเลย เฉลยอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
เฮ้ย หนุ่ม
เฮ้ย แม่มา
อยู่ไหนลูก หรือจะอยู่ในห้อง
หนุ่ม แกทำอะไรเนี่ยจุดเทียนไขที่บ้านทำไมแล้วถ้าไฟไหม้บ้านเกิดอะไรขึ้นฮะ
แม่รู้บ้างหรือเปล่าบ้านโดนตัดไฟแล้วนะ แม่จะทำยังไงฉันไม่อยากอยู่บ้านหลังนี้แล้วฉันไม่อยากมีชีวิตแบบแม่จนแบบแม่
แล้วจนแบบฉันมันผิดตรงไหนแกรู้ไหมว่าฉันลำบากยากเย็นขนาดไหนตั้งแต่พ่อแกตายไปอ่ะ ฉันต้องเป็นแม่ค้า หาบเร่ ตากแดดตากฝน เพื่อหาเลี้ยงแกเนี่ย แล้วฉันผิดตรงไหน ฉันต้องหาเลี้ยงแกหาให้แกเรียนแกพูดกับฉันอย่างนี้ได้ยังไง
ก็ฉันอยากมีชีวิตที่ดีกว่านี้อ่ะ มีของดีๆเหมือนเพื่อนได้กินดีๆเหมือนเพื่อนอ่ะ ฉันไม่อยู่กับแม่แล้ว
หนุ่ม แกกลับมาเดี๋ยวนี้นะ แกจะจบม.6 อยู่แล้วนะแกต้องเข้ามหาลัยนะหนุ่ม แกกลับมาเดี๋ยวนี้นะ หนุ่ม
หนุ่ม หนุ่มลูก หนุ่มไม่อยู่แล้วนี่ ไปตามหาที่ไหนก็ไม่เจอ เราจะขายของไปเพื่อใครเนี่ย หนุ่มเปล่าอ่ะ หนุ่ม ทำไมไม่กลับมาหาแม่สักที ลูกหายไปหลายปีแล้วนะ แม่ยังรอลูกอยู่นะหนุ่ม
แม่ครับ
หนุ่ม หนุ่ม หนุ่มจริงๆด้วยลูก แล้วนี่มันอะไรเนี่ยลูก
หนุ่มเรียนจบแล้วนะครับแม่ ตอนนี้หนุ่มกำลังจะไปรับปริญญาครับ หนุ่มเลยใส่ชุดนี้มาให้แม่ดูก่อน แล้วก็อยากจะชวนแม่ไปงานรับปริญญาด้วยกันครับ
จริงเหรอลูก แม่ไม่ได้ฝันไปใช่ไหมลูก
จริงครับแม่
แล้วหนุ่มหายไปไหนมาตั้งหลายปีอะลูกหนุ่มไปอยู่ที่ไหนมาแล้วหนุ่มไปทำอะไรมาลูก
ก็ตั้งแต่ที่หนุ่มออกจากบ้านนะครับ
อ้าวหนุ่ม
อ้าวครู
เธอจะไปไหนอะ
ผมหนีออกจากบ้านมาครับ คือ ที่บ้านผมไม่มีตังค์ส่งผมเรียนแล้วครับ แล้วผมว่าผมจะต้องไปหางานทำครับ
เธอจะไปหางานทำยังไงหนุ่มเธออยู่ม.6 เทอม2แล้ว อีกไม่กี่เดือนเธอก็เข้ามหาลัยแล้วนะ แล้วเธอรู้ใช่ไหมว่าแม่เธออยากให้เธอเรียนจบมหาลัยอ่ะ
แต่ผมไม่มีเงินเรียนแล้วนะครับ ยังไงผมว่าผมก็ต้องไปหางานทำ
โอเคงั้นเอาแบบนี้แล้วกัน เธอไปทำงานที่บ้านครูไหม แล้วครูอ่ะจะส่งเธอให้เรียนจบมหาลัยเอง
จริงเหรอครู
จริง
แต่ครูอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกแม่ผมนะ เพราะว่า พอเรียนจบผมอยากไปกราบเท้าท่านด้วยตัวเองอะครับ
ก็ได้ถ้าเธอต้องการแบบนั้นอะ ไปงั้นไปทำงานที่บ้านครูก่อน
ครับครู
จริงเหรอลูก
จริงครับแม่
ขอบคุณคุณครูมากเลยนะคะ ที่ตลอดเวลาคุณครูดูแลหนุ่มเป็นอย่างดีเลยค่ะ ถ้าไม่ได้คุณครูอ่ะ หนุ่มคงแย่เลยนะคะคุณครู
ครับไม่เป็นไรครับแม่
หนุ่ม แม่ภูมิใจในตัวหนุ่มมากเลยนะลูก แค่เนี้ย แม่ก็นอนตายตาหลับแล้วลูก
แม่ครับ ผมอยากพิสูจน์ให้แม่รู้ว่า ผมสามารถเรียนจบด้วยตัวเองได้ โดยที่ไม่ทำให้แม่ลำบากครับ และผมอยากทำให้ทุกคนรู้ว่าถึงเป็นลูกแม่ค้าจนๆก็สามารถเรียนจบได้ครับ
โอ้หนุ่มเอ้ย แม่รักลูกนะหนุ่ม
หนุ่มก็รักแม่ครับ
หนุ่ม แม่ขอโทษนะลูก ที่แม่ ไม่สามารถทำหน้าที่แม่ที่ดีที่สุดแต่แม่ก็รักลูกที่สุดนะลูก
ตักแม่ยังอุ่นเหมือนเดิมเลยนะครับ
โถลูก